ค่ะ มื้อนี้คนมักเลาะพาขึ้นเขาสูงนะคะ พาทุกคนมาหาเลาะเบิ่งเห็ดจ้า ไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้เห็ดบ่เนาะ ไปค่ะ หลังจากที่มันวายไปหลายมื้อแล้ว เฮาอยากพาทุกคนมาเบิ่งนะคะ ไปกันเลยจ้า ลังเล นี่ เพิ่งดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย สวยมาก เอาอยู่ว่าดอกน้อยอะ เอาดอกน้อยเกิน ตกไป นี่ หนึ่งค่ะ นี่ เห็ดออกบ่ฮู้อีกแล้ว นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ได้สามดอก นี่ดอกหนึ่ง โอ้ งามคัก แต่ว่าถืกกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดกำลังจูมแหม เนี่ย อู้ คืองามแท้ ดอกหนึ่งค่ะ <laughs> พุ้นดอกหนึ่งค่ะ โดนกินไปแล้วตัวนี้ นี่ โอ้ย สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ข่อยเฮ็ดขาหักแล้วพี่น้อง ค่ะพี่น้อง โอ้ สามดอก ดอกน้อยๆ คิดเอานะ คิดไว้ เอาดอกนี้ แล้วก็ดอกนี้นะคะ ค่ะ เอ้ย สมงามแท้เนาะ มีสองดอกเนาะ เอ้ย ดอกนี้งามแฮงค่ะ โอ้ย ดอกน้อยๆ เพิ่นเนี่ย นี่ สองดอกสวยๆ มาแล้วค่ะ ทุกคน สวยงามค่ะ อุ้ย พี่น้อง เฮ้ย มันก็งามโพด หมู่เจ้าเนาะ ความหมานมาแล้วจ้า อุ้ย สวยมากเลย นี่ค่ะ สวยงามแท้ ป๊าด ดอกน้อยเพิ่นคือหลายแท้เพิ่นค่ะ เต็มเลยอ่ะ สามดอก ดอกหนึ่ง โอ้ย จะเป็นแข็งดีงามค่ะพี่น้องค่ะ เออ ตัวเนี่ย ดอกใหญ่เลยอ่ะ พี่ไปอีกก่อน ว้าว เนาะ ว้าว ดอกเนาะ อ่ะ ดอกเดียว เออ เออ นั่นแหละอีกดอกนึง มันดันไปตองขึ้นเลยว่ะ นี่ งาม ป๊าด พี่น้อง ดอกนี้มาคักมาแน่แท้ค่ะพี่น้อง โอ้ย อีพ่ออีแม่เห็ด นี่ โอ้ย น่ารัก อุ้ย สามผู้เด้อนี่ น้อง สามดอก ดอกหนึ่ง <laughs> ดูสิ ดอกนี้เอาแล้ว มันอันนั้นแล้ว โอ้ย มีแต่แมงบงกินหมดล่ะ เออ ดอกนี้ ดอกแม่ปูเพิ่นเด้นี่ ป๊าด ดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง สวยงาม เอ้ย คนซ้อนนำข่อยแน่พี่น้อง สมางามแท้จ้า น้องคะ งามแท้ งามบ่ค่ะ ตะไคร้ค่ะ สวยงามจังเลยค่ะทุกคนค่ะ ยังมีอีก หนไก่เคียพุ่นเนาะ อหย่างที่เดือน ไก่เคียเห็ดออกพี่น้อง นี่ ดอกงามงาม โอ้ สะออน นั่นแน่ งามแฮง นี่ อู้ มึงเด้ เอ้ย ดอกงามคักเนาะ อ้าว ทุกคน จะพามาดูสิ่งลึกลับ ที่ไม่มีใครหาเจอง่ายๆ นั่นก็คือเห็ดตะไคร้ สีสวยๆ แบบนี้ ป๊าด โอ้ ดอกนี้ไม่เอา ดอกนี้จะถมไว้ พรุ่งนี้จะมาเอา ผุนแหละ ผุนว่ะ ป๊าด ดอกเห็ดงาม นี่ผลงานที่เราได้วันนี้ค่ะ หวานๆ นะจ๊ะ